อันนี้ครับน้องแอร์ที่คุมประตูก็กำลังเช็คความพร้อม นะฮะ ดูตรวจดูอุปกรณ์ เพื่อให้เที่ยวบินปลอดภัยที่สุด นะครับ น้องปิ่นกำลังน้องปิ่นใช่ไหมคะ
ปิ่นค่ะ
นี่ฮะ น้องปิ่นเป็น trainee ใหม่ๆเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นชุด pre-flight ก่อนนะครับเดี๋ยวก็น้องเขาก็จะต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดไทยคือเป็นผ้าไหมทั้งชุดนะฮะสวยงาม อันนี้จอ control นะฮะเป็น monitor control ระบบ entertainment ของของเครื่องทั้งหมดนะฮะตรงนี้ ดูบรรยากาศของอชั้นประหยัด สีสันสดใส นะ ครับ
Station ทรี แอล ออกซิเจน demand หายไปหนึ่งอันค่ะ
ครับ ชั้นประหยัดเราจะไม่มีจอส่วนตัวนะฮะจะมีจะมีเนี่ยฮะจอใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องเปิดเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ นะครับบรรยากาศรวมๆ เครื่องนี้จุได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่นั่ง ฮะ ส่วนชั้น Business Class ชั้นเมื่อกี้นี้ประมาณสามสิบที่นั่ง เครื่องยนต์สองเครื่องยนต์เป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย